สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ เปิดดวงดีชี้ดวงปังครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะครับ ก็ครึ่งปีหลังก็กรกฎาคมจนถึงธันวาคม เราจะดูดวงกันแบบคร่าวๆ ให้เห็นทิศทางและภาพรวม ท่านจะได้สามารถไปวางแผนจนถึงสิ้นปีได้ นะครับ เป็นแผนแบบเขาเรียกว่าวางไว้ว่าเออว่าทิศทางเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ส่วนดวงรายเดือนก็จะมานำมาเสิร์ฟให้ท่านได้เป็นประจำอยู่แล้ว ก่อนอื่นขอขอบพระคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล เห็นไหม คุณสมบัติดีมีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ขาเหล็กใหญ่ยาวเช็ดน้ำได้ เข้าได้กับบ้านทุกสไตล์นะ ดูดีทันสมัยนะ หิ้งพระนะ ห้องพระห้องรับแขก ออฟฟิศที่ทำงานคอนโดบ้านที่อยู่อาศัยได้ทุกรูปแบบนะครับ สนใจ ไลน์ แอดที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ แอด FASTTECT ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาสเทค ดอท คอม Facebook FASTTECT Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ ชาวลัคนาราศีมีน คือในครึ่งปีหลัง เอาจริงๆทั้งปีเนี้ย จุดโฟกัสของท่านคือเรื่องงานและเรื่องเงิน อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน และก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวตัวแทนของเรื่องงาน เป็นดาวดวงเดียวกัน แล้วตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ในราศีเมษ มีตำแหน่งมาตรฐานเป็นราชาโชค ตัวเองไปอยู่ในเรือนการเงิน ดาวการงานก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ชัดเจนและดูดี ฉะนั้นชีวิตของท่านมันไปโฟกัสในเรื่องของการหารายได้ ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ วัยทำงานก็ขยันเป็นพิเศษ เพราะดาวพฤหัสเข้าบ้านอังคาร อังคารคือกล้าแข็งขยัน ดาวพฤหัสคือดาวประจำตัว โคจรเข้าไปก็ได้รับพลังของดาวอังคารคือความขยันขันแข็ง ขยันอะไร ขยันหาเงิน <laughs> ดีไหม ดีนะ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย แปลว่ามันสำเร็จและได้มาโดยง่าย เขาถึงได้บอกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง นี่คือคุณภาพ ตามมาตรฐานของดวงดาวที่ได้ตำแหน่งราชาโชคครับ ซึ่งดาวประจำตัวของท่านก็อยู่ตรงนั้น ทีนี้การจะดูว่าดาวพฤหัสให้คุณดีสูงสุดเป็นอย่างไรก็ต้องดูกันที่ดาวอังคารดาวเจ้าเรือน ของราศีเมษที่ดาวพฤหัสไปอาศัยอยู่ ดาวอังคารเนี่ยต้องบอกว่าในครึ่ง ปีหลังเนี่ย เดินดีมีจังหวะจะโคนอย่างชัดเจน เริ่มต้นมาเดือนกรกฎาคม นะครับสามสิบมิถุนาเนี่ยดาวอังคารจะย้ายครับเข้าสู่ราศีสิงห์ เข้าสู่ภพอริ แม่เริ่มต้นด้วยอลิฟังไม่ค่อยดีซะแล้ว แต่จริงๆแล้วอุปสรรคก็มาพร้อมโอกาส ดาวอังคารอยู่ในราศีสิงห์นะครับ ก็ หนึ่งเดือนครึ่งครับ นะหนึ่งเดือนครึ่ง สามสิบมิถุนาเข้าสู่ราศีสิงห์ ประมาณกลางเดือนสิงหา เอาง่ายๆกรกฎาเนี่ยเต็มที่ นะกรกฎาเนี่ยเต็มที่ ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาสิบเจ็ดสิงหานะกรกฎาเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มถูกไหม บวกไปอีกสิบเจ็ดวันพอวันที่สิบแปดสิงหาดาวพระอังคารจะเข้าสู่ราศีกันย์อันนี้แหละเฮงปังรวยของแท้ เพราะดาวอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรครับ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ดาวอังคารอยู่ที่ราศีกันจะมีตำแหน่งที่ดีแล้วก็ให้คุณสูง ดาวอังคารอยู่ที่ราศีกันแถมยังเล็งลัคนาของท่าน เป็นเกษตราธิบดี เฮ้ เป็นเกษตราธิบดี ตำแหน่งนี้สวยงามนะครับตำแหน่งนี้สวยงาม อังคารเป็นมหาจักรเล็งลัคนา นะดาวพฤหัสเป็นราชาโชคโอ้โห ชัดเจนนะชัดเจนแล้วก็ดีมากๆนะให้คุณสูงเพราะมันเล็งลัคนาแสดงว่าส่งพลังถึงตัวท่านอย่างเต็มที่ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอังคารฉะนั้น ดาวพฤหัสเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลของดาวอังคารเมื่อดาวอังคารมีพลังสูงส่งแล้วส่งมาที่ตัวท่านส่งมาที่ลัคนาของท่านแล้วก็ส่งไปด้วยกำลังของดาวประจำตัวที่เป็นมหาจักรส่งไปให้กับดาวพฤหัสที่ อาศัยบ้านของเขาอยู่ เรียกว่า สองต่อ ส่งไปให้ถึงสองต่ออย่างชัดเจนและดูดี ถัดมาครับ ดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่ราศีตุลภพมรณะ มรณะก็ว่ากันไปประมาณวันที่สามตุลาถ้าจำไม่ผิด อันนี้ดาวพระอังคารจะได้จะได้ตำแหน่งสำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งเขาบอกว่าราศีตุลเนี่ยดาวพระอังคารอยู่แล้วจะเป็นประ แต่ไม่ใช่ประครับ คือประเนี่ยมันเป็นประตามตำรา แต่ดาวพระอังคารเข้าราศีตุลมักจะไม่เสีย มันต้องดูดวงกันจริงๆ อ่าตำราเขาบอกไม่ดีแต่ดูดวงที่ผ่านมาเฮ้ยทำไมมันดี ดาวอังคารที่อยู่ราศีตุลเพราะว่าดาวอังคารนั้นเป็นดาวธาตุลม อยู่ในราศีตุล แม่ธาตุลม ดาวธาตุลมเข้าแม่ธาตุลม มันเป็นคุณหรือเป็นโทษเอาภาษาง่ายๆแบบนี้ มันต้องเป็นคุณ ฉะนั้น ครูบาอาจารย์สั่งสอนมาว่าดาวอังคารอยู่ที่ราศีตุลมันได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์หมายถึงว่าขยันขันแข็งหาเงินหาทองแบบคล่อง เก็บเล็กเก็บน้อย บาทสองบาทไม่มีกระเด็น ช่วงนั้นท่านก็จะขยันเป็นพิเศษ แล้วในช่วง อังคารเนี่ยเข้ามาสามตุลาถูกไหม เดี๋ยวดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ในประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาซึ่งดาวพระอาทิตย์จะไปเล็งดาวพฤหัส ดาวอังคารก็จะไปเล็งดาวพฤหัส เนี่ยอังคารและอาทิตย์จะส่งพลังให้พฤหัสอย่างเต็มที่ อังคารส่งไปในฐานะที่มันเล็งและเล็งกลับไปที่บ้านตัวเอง ซึ่งมีดาวพฤหัสอยู่ อันนี้ก็ให้คุณในอีกรูปแบบหนึ่ง เห็นไหมเดือนกันยาเนี่ยดาวพระอังคารเล็งไปที่ลัคนาท่านคราวนี้เขาเล็งไปที่ดาวพฤหัส และดาวอาทิตย์นั้นเมื่อเล็งดาวพฤหัสจะทำให้ดาวพฤหัสเพ็ญ ดาวประจำตัวของท่านจะเพ็ญเพ็ญก็แปลว่าให้คุณเต็มที่ ฉะนั้นไม่ต้องอกตกอกตกใจครับ ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ดูดีและสวยงามนี่นะชัดเจน ฉะนั้นแล้วดาวอังคารอยู่ตรงนี้ไม่เสียครับ นะจะบอกแล้วว่าไม่เสีย ภพมรณะถึงแม้จะเป็นภพมรณะก็จริง นะแต่ก็อย่างที่บอกหนึ่งเข้าบ้านดาวศุกร์ที่เป็นคู่มิตรกัน เดือนตุลา ก็มีความขยันขันแข็งในการที่จะ มีความสำเร็จในการหาเงินหาทอง แต่ในเดือนตุลาคมนั้นน่ะมีไฮไลท์สำคัญครับ นั่นก็คือพระราหูจะโคจรเข้ามาทับลัคนาของท่านในวันที่สิบเจ็ดตุลาคม พระราหู อยู่เรือนวินาศเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศย้ายเข้ามาทับลัคนาของท่าน ทับก็ทับไปครับ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าดาวของดาวประจำตัวท่านนั้นน่ะเป็นราชาโชคอยู่ตรงนี้แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เจออยู่แล้วดาวพฤหัสก็เจอพระราหูมาอยู่แล้วแถมพระราหูอยู่ในราศีเมษเนี่ย ภพที่สองเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์ <laughs> ล้วงจริงด้วยนะเพราะมาจากภพวินาศทีนี้พระราหูเนี่ยย้ายมาแล้ว มันอันนี้ก็ต้องบอกมีทั้งข้อดีและไม่ดี พระราหูทับลักษณ์ ก็หมายถึงว่าความวุ่นวายมันได้มาแล้วล่ะ นะ ความวุ่นวายมันเกิดขึ้น แต่ถามว่าชาวลัคนาราศีมีนเอาอยู่ไหมแน่นอนเพราะดาวประจำตัวท่านเนี่ยในเดือนตุลาทั้งเพ็ญ ทั้งเป็นราชาโชค ไม่กระทบกระเทือน นะแต่มันจะมีเหตุการณ์เข้ามาวุ่นวาย มากมายให้ท่านได้เขาเรียกว่าคิดอ่านแก้ไข เอาว่าอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องตกอกตกใจเดี๋ยวพระราหูเนี่ยจะทำนายแยก เฉพาะพระราหูเลย เพราะมันอยู่อีกปีครึ่งอะครับไม่ต้องอกตกใจเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้าง น่าคิด พินิจพิเคราะห์พิจารณาสำหรับพระราหูที่อยู่ตรงนี้ นะครับ อ่ะแต่ถือว่าอย่าไปกลัวนะพระราหูมาทับเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่มากเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ แต่ผมว่าดีกว่าอยู่ที่อยู่ที่ราศีเมษเพราะไอ้อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์ <laughs> เนี่ยเห็นไหมตัวเองไปหาเงินเนี่ยหาเท่าไหร่ราหูล้วงไปหมดตอนนี้ราหูมาอยู่ถึงตัวแล้วเรียกว่ามาเผชิญหน้าเต็มๆแล้ว ก็มานะครับคือพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจริงๆก็ไม่ใช่ดาวถือว่าเป็นจุดเงา ทีนี้ก็ต้องอย่างที่บอกครับพระราหูอยู่ในเรือนพฤหัส โบราณเขาบอกโจรเข้าบ้านพระ โจรก็ถูกอบรมสั่งสอน ไอ้ความที่เป็นพระราหูมีเล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลง ตะแคงทั้งหลายเนี่ย พอมาเจอพฤหัสซึ่งมีตำแหน่งดีเป็นราชาโชคอยู่อย่างเงี้ยสั่งสอนเนี่ย พระราหูก็กลายเป็นคนดีได้ เนี่ยเขาบอกว่าลัคนาไอ้ราหูพอเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยมักมักจะไม่ร้าย ดวงเมืองไทยเนี่ย พระราหูเขาก็วางไว้ที่ราศีมีน เออ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่ะพฤศจิกาพระอังคารเข้าสู่ราศีพิจิกก็เป็นเกษตรเห็นไหมชัดเจนดาวการเงินดูดีและมั่นคง ธันวาคมดาวอังคารอยู่ที่ราศีธนูมีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านอังคารแลกเรือนเกษตรกันอีก ฉะนั้นราหูมานี่จิ๊บจิ๊บเลยครับ เดี๋ยวพระราหูต้องทายแยกของพระราหู อย่าเอามาปนนะถ้ามาปนแล้ววุ่นวายเพราะอ่าแน่นอนมันมีความไม่แน่ไม่นอนเรื่องของความวุ่นวายอยู่แน่นอนสำหรับความที่พระราหูมันทับลัคนาท่านน่ะแต่เดี๋ยวเราต้องมันคอยแกะไง แกะว่ามันจะมาสร้างเรื่องอะไรให้แล้วมีดาวอะไรที่ส่งเสริมดาวอะไรที่มันช่วยเหลือดาวอะไรที่มันมาแก้ไข แต่ผมบอกตรงนี้ก็ก่อนว่ามองลึกๆไปอีกชั้นสองชั้นเนี่ยพระราหูอยู่ตรงนี้ไม่ร้ายครับ แต่เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้สำหรับพระราหู นะภาพรวมครึ่งปีหลังต้องบอกว่า คือชีวิตของท่าน ลัคนาราศีมีนน่ะตั้งแต่เดือน เมษาเป็นต้นมาเนี่ยชีวิตท่านจะโดดเด่นและโฟกัสในเรื่องเงินและงาน ฉะนั้นผมเลยต้องโฟกัสเฉพาะเรื่องดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ดูที่ดาวอังคารเนี่ยเดินดี เดินดีเป๊ะๆนะ สิงหา เนี่ย ปลายสิงหาเข้าราศีกันย์ต้นตุลาเข้าราศีตุล กลางพฤศจิกาเข้าราศีพิจิกและสุดท้ายปลายปี ธันวาคมเข้าราศีธนูแล้วมันเป็นตำแหน่งดีล้วนๆเลย มีตำแหน่งดีล้วนๆเลยนี่ก็มหาจักรนี่ก็มหัตถกรรมโกลาฤกษ์นี่ก็เกษตรนี่ก็อุจจวิราชเห็นไหมมีตำแหน่งหมดทุกเดือนสวยงาม ฉะนั้นเรื่องการเงิน ไม่มีปัญหาเลยครับดูแล้ว ตัวตนของท่านก็สุขสบายดีเพราะเป็นราชาโชค ฉะนั้นมันไม่กระเทือน ดาวอื่นที่จะมายึกยึกยักยักติดขัดนู่นติดขัดนี่มันมีอยู่แล้วแหละชีวิตมนุษย์ ทุกผู้ทุกคน ทุกวันเดือนปี ตื่นขึ้นมาก็เจอปัญหาใหม่ธรรมดาครับ ที่เน้นเป็นพิเศษเหนื่อยหน่อยก็ช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงกลางสิงหาคมเท่านั้นแหละ ที่ช่วงนั้นดาวจะโคจรเข้าสู่ภพอริ เยอะหน่อยก็สี่ดวงเนี่ยจะจะพาเลทกันเข้าเรือนอริแต่อริมันก็สามารถ ผ่านพ้นแก้ปัญหาได้เพราะตัวตั้งหลักของภพอริคือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนเขาจะย้ายมาวันที่สิบแปดสิงหานั่นแหละไม่ต้องตกอกตกใจ ปัญหาเกิดก็มีปัญญาแก้ พอแก้ก็สำเร็จ แค่นั้นเองครับนอกนั้นผ่านกันยามาปุ๊บเนี่ยสบายแล้วยาวแล้วนะ เรียกว่าดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็อย่างที่บอกครับดาวพฤหัสดีดวงเดียวเนี่ยมันคุ้มครองดวงทั้งกระดาน เข้าใจไหม อ่าตำแหน่งเนี่ยคือตำแหน่งที่ช่วยเหลืออย่างดีฉะนั้นไม่ต้องอกตกอกตกใจ นะครับชาวลัคนาราศีมีนนั้น ครึ่งปีหลังมุ่งมั่นตั้งใจขยันทำหน้าที่ที่รับผิดชอบเงินโฟกัส หารายได้เสริมรายได้พิเศษ อะไร ที่เป็นเรื่องเงินคิดใส่ใจ รอบคอบ จะเป็นตำแหน่งที่ดี ดาวการเงินดาวตัวตนหรือดาวอะไรพวกต่างๆนานาเนี่ยโคจรเข้าภพอริอาจจะหมายถึงสินเชื่อการกู้หนี้ยืมสินก็ได้ ตรงนี้ก็คิดให้รอบคอบ ถามว่าหนี้เนี่ยมันมีได้ไหมมีได้ หนี้ที่ดีหนี้เพื่อหนี้สินสินเชื่อเพื่อการดำรงชีวิตสินเชื่อเพื่อสร้างฐานะสร้างตัวตน ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าจะเป็นเขาเรียกว่าหนี้สินที่เป็นบริโภค เรียกว่าใช้แล้วหมดไปอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องเบาๆสักนิดนึง หนี้สินที่เป็นหลักเป็นฐาน กู้บ้าน ซื้อรถหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยโอเค แต่เรื่องกู้เงินมาใช้จ่ายแบบใช้แล้วหมดไปหรือไปท่องเที่ยวไปอะไรต่างๆนานาเนี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ในช่วงนี้แหละกรกฎาสิงหาเนี่ย นะ เบาๆสักนิดนึง <laughs> เพราะเดี๋ยวช่วงครึ่งหลังปลายปีไปเนี่ยโอ้โหสบายแล้วการเงินก็ดีการงานก็ดี ฉะนั้นถึงตอนนั้นจะใช้จ่ายเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรครับนะให้ผ่านสักเดือนกันยาไปแล้วนะและช่วงไฮซีซั่นในการท่องเที่ยวมันก็ไม่ใช่ช่วงนี้ มันก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวถูกไหม เออตุลาพฤศจิกาธันวาเอาช่วงนี้แหละเต็มที่เพราะดาวการเงินเดินดีดาวตัวตนก็ตำแหน่งดีทุกสิ่งทุกอย่างโคจรมาอย่างสวยงาม แถมในช่วงเดือนธันวาเดือนสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีพิจิกเนี่ย ดาวพุธธาตุน้ำดาวศุกร์ธาตุน้ำ เป็นคู่ธาตุน้ำ อยู่ในราศีพิจิกซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำได้ตำแหน่งอสีติธาตุยิ่งใหญ่สูงส่ง และคำว่าอสีติธาตุนั้นมันส่งกำลังถึง ราศีมีนด้วยครับ เพราะราศีมีนคือราศีธาตุน้ำ ตรงนี้แหละ จะได้รับความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง อย่างชัดเจน ด้วยพลังอสีติธาตุน้ำที่ดาวพุธดาวศุกร์ส่งจากราศีพิจิกธาตุน้ำส่งมาให้ท่าน ชาวลัคนาราศีมีนแล้วภพเนี้ยเขาเรียกว่าภพสุภะ ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เรียกว่าข้ามขั้นเลยนะตั๋วช้าง <laughs> ใครใครรับราชการอยู่มีเออมีสิทธิ์ได้ได้ตั๋วพิเศษนะแต่ได้มาแบบสุจริตนะได้มาเพราะผลงานความสามารถ ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นไม่ได้ได้เพราะตั๋วนะนะก็ถือว่าเป็นการดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครึ่งปีหลังสบายใจได้วางแผนได้เลยนะวางแผนสู้ในช่วงกรกฎาเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยเต็มเดือนผ่านสิงหาครึ่งเดือนไป นะพอกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปเอาชัวร์ๆเลยคือกันยารับรองชีวิตท่านจะเข้าสู่โหมดที่แบบ พุ่ง อย่างชัดเจนครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับครึ่งปีหลังเอาไปวางแผนกันดีๆนะครับดูแล้วก็นี่แหละช่วงนี้แหละที่ต้องโฟกัสนั่นก็คือกรกฎาสิงหานะครับผ่านกันยาไปทุกสิ่งทุกอย่างโอเคนะแล้วก็เตรียมพร้อมรับ เขาเรียกว่าปัญหาวุ่นวายจุกจิกในช่วงกลางเดือนตุลาคมเพราะว่าพระราหูจะมาแล้ว นะเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวผมทำคลิปเตรียมไว้ให้เลย นะว่าต้องแก้ยังไงต้องอะไรยังไงนะครับราหูมันจะมาดีมาร้ายมาแบบไหน ก็ติดตามกันได้ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับรับชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับฝากผลิตภัณฑ์หิ้งพระมินิมอลไว้ด้วยเห็นไหมเนี่ยใครมีบ้านสไตล์ loft นะก็สามารถเห็นไหมแนวนี้ก็สวยงามนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับไลน์แอดที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับไม่ต้องตกอกตกใจเฮงปังรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ